ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 98 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการที่นี่เมืองลุงครับ
อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
จะมา เรื่องของกระตุ้นเตือนในการดูแลสิ่งแวดล้อมครับท่านฟังครับทักทายกันพอดีว่า ท่านผอ.สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้จะมาพูดคุยนะครับมา ดูแลสิ่งแวดล้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพัทลุงและคนไทยนะครับในการเพิ่มพื้นที่ป่าเพื่อประโยชน์และก็สร้างมูลค่าที่สามารถจับต้องได้นะครับช่วงเวลานี้นะครับที่นี่เมืองลุงสวท.พัทลุงวันจันทร์เริ่มต้นนะครับสำหรับการปฏิบัติหน้าที่การทำงานทักทายกันนะครับเสียง dead air ไปนิดหนึ่งขออภัยนะกันตพลขุนจันทร์ครับกันตพลคนเดิมมานั่งอยู่ที่เก่าเวลาเดิม6วันนี้6นะ6กุมภาพันธ์2566ครับท่านฟังยุคเก่านะหลายคนได้ฟังเพลงแนวนี้คิดถึงอดีตนะครับหลายคนบอกว่าฟังแล้วร้องตามได้นะครับขอบคุณด้วยนะครับนะสายโทรศัพท์หลังไมค์จากในตลาดฟังทุกวันเลยนะเราเจอกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลานี้ที่นี่เมืองลุงสวท.พัทลุงครับสถานีวิทยุสัปดาห์ก็มาให้ท่านฟังได้ ร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนพัทลุงท่านฟังครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากนางสิริมณีชุมเรียงผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพัทลุงเราเข้าสู่ช่วงเมืองลุงวันนี้ครับ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ฟังก่อนรู้ก่อนช่วงเมืองลุงวันนี้
นะ ธรรมชาติขาดมนุษย์ได้นะครับแต่ว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะ ขาดสิ่งแวดล้อมดีๆธรรมชาติดีๆได้นะเราอยู่ได้เราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมดีๆนั่นเองนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพัทลุงนางสิริมณีชุมเรียงครับตอนนี้อยู่ในห้องส่งกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณกันตพลค่ะดิฉันสิริมณีชุมเลียงนะคะจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพัทลุงต้องขอกราบขอบพระคุณทางคุณกันตพลและทางสวทพัทลุงเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้สิ่งที่ทางสถานีวิทยุสวทของเราเนี่ยได้เชิญดิฉันเข้ามา มันเป็นเรื่องที่ มันดูเหมือนยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่า แต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญและมีผลกระทบอย่างมาก ต่อชีวิตต่อทรัพย์สินต่อสิ่งทุกสิ่งที่จะเป็นชีวิตของพวกเราจากนี้ไปสืบทอดยาวนานนะคะ เรื่องของ สภาวะ โลกร้อน และส่งผลให้เกิดโรครวนเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับคุณภาพชีวิตของชาวพัทลุงเราเนี่ย วันนี้มีนโยบายของประเทศที่จะต้องนำมาเล่าให้สู่พี่น้องชาวพัทลุงได้ฟังกันค่ะ
ครับก่อนอื่นนะเราไปพูดถึงมาตรการการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่าไม้ให้คนได้อยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนของพัทลุงแนวทางยังไงบ้างครับ
แนวทางนะคะ เอาเรื่องของการอนุรักษ์ซึ่งเป็นอาจเป็นประเด็นที่เรียนไม่ได้เตรียมมาแต่ก็ได้เล่าให้ฟังในทางที่ภารกิจนานทำอยู่เนี่ย เราก็ถ้าในเรื่องของการที่ ประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่ดินที่เคยที่เราเรียกว่าเป็นป่าเพราะในอดีตเนี่ยคนน้อย แล้วก็อยู่กันกระจัดกระจายก็จะมีไปสร้างบ้านเรือนอยู่ในพื้นที่ยังเป็นป่าสมบูรณ์ แล้วเรามาประกาศเป็นป่าสงวนแล้วมาประกาศเป็นป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า เรามีกฎหมายหลายฉบับเพื่อคุ้มครองทรัพย์สินของคนทั้งประเทศของเพื่อรักษาสมดุลของคนของการอยู่ใช้ชีวิตอยู่ของคนในประเทศแล้วก็รักษาสมดุลของโลกเนี่ยเรามีกฎหมายรองรับอยู่หลายฉบับ แต่ทีนี้มันก็จะมีว่า มีบางคนที่เข้าไปตั้งบ้านเรือนอยู่ในยุคที่เรายังไม่ได้ประกาศกฎหมาย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นที่ดินเหล่านี้ที่เขาเข้าไปอยู่เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเขาอยู่มาก่อนเราจะประกาศกฎหมาย เราก็จะจัดการที่ดินทำกินให้กับเขาเพื่อคือไหนๆเขาก็ทำกินอยู่แล้ว
อืมครับ
มันไม่ใช่ป่าแล้ว ก็ต้องให้เพื่อประโยชน์ของทางเศรษฐกิจ ให้เขาได้ใช้เพื่อประโยชน์ที่ดินตรงนั้นโดยถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องคือกล้าที่จะพัฒนากล้าที่จะลงทุนจัดการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทำอะไรเพื่อให้มันมั่นคงโดยความสบายใจ ให้อยู่โดยถูกต้องตามกฎหมายค่ะแล้วก็มีโครงการจัดที่ดินทำกินเพื่อให้กับผู้ยากไร้หรือผู้ยากจนเนี่ยนะคะเรียกว่าโครงการคทช.ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ แล้วก็จะมีอีกโครงการหนึ่งในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์ก็หมายถึงพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเนี่ย สำหรับประชาชนที่เขาอยู่มาแล้วอยู่มาก่อนตั้งแต่ปีที่เขามีกฎหมายกำหนดไว้นะคะปี 2541 2545 จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยถึงปี 2557 ถ้ามีหลักฐานเนี่ยในการตรวจพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยเขาก็จะจัดที่ดินเขาก็จะสามารถที่จะหมายแนวเขตที่ท่านทำกินจริงเนี่ยว่าท่านทำอยู่ในบริเวณแค่นี้แค่นี้ก็ให้ท่านทำมาหากินไปแล้วก็สืบทอดไปสู่ลูกหลานแต่ไม่ให้ขยายแล้วนะคะ ได้แค่นั้นทำกินไปเลยโดยที่ไม่ต้องมาระแวดระวังหน้าหลังอะไรอีกทำกินอย่างถูกต้องแล้วก็คือสามารถที่จะพัฒนาเศรษฐกิจได้ไม่ขยายวงกว้างออกไปแต่มีข้อเงื่อนไขว่าเมื่อดั้งเดิมมันเป็นป่าอยู่ ท่านเข้ามาบุกรุกแล้วพื้นที่นี้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อเป็นผืนใหญ่ที่เป็นป่าเพื่อควบคุมระบบนิเวศเพื่อให้ลดโลกร้อนเพื่อให้เป็นป่าต้นน้ำลำธารเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ยมันควบคุมสมดุลระบบนิเวศของป่าเพราะฉะนั้นท่านก็ ช่วยปลูกต้นไม้ตามเงื่อนไขว่าท่านมาอยู่ปีไหน ก็จะต้องปลูกต้นไม้อย่างท่านอยู่มาก่อน 2541ท่านก็ต้องปลูกประมาณสัก20ต้นต่อท่านอาจจะต้องปลูกสัก2ต้นต่อไร่ ถ้าก่อน2547 2554 2557ท่านก็ต้องปลูกสักประมาณ20ต้นต่อไร่โดยประมาณอันนี้ตัวเลขเดียน ยังไม่ชัดเจนตัวนี้นะคะเดียนก็ลืมว่ากี่ต้นนี้จำได้ว่าประมาณ
ครับ
40ต้นต่อไร่ที่ท่านต้องปลูกต้นไม้ไม้ยืนต้นเหล่านี้ท่านก็ได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตแต่ว่าต้องมีแต่แล้วท่านก็ทำมาหากินท่านปลูกยางก็ปลูกยางท่านปลูกปาล์มก็ปลูกปาล์มไป ก็ทำมาหากินโดยไม่ต้องระแวดระวังหลังหน้าหลังอีกค่ะ ก็ทีนี้สำหรับเรื่องโครงการก็จะมีโครงการสำคัญที่ทางทสจ.ก็ได้ช่วยกำกับดูแลและขับเคลื่อน ที่ประชาชนก็ถือว่ามีความสุขที่ได้มีโครงการนี้ขึ้นมาคือโครงการจัดที่ดินทำกินให้กับประชาชนหรือคทช.กับโครงการ จัดที่ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้กับราษฎรในพื้นที่ป่าอนุรักษ์สองโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
อันนี้สำหรับเรื่องของการจัดการพื้นที่ป่าไม้แล้วก็ทำลายป่านะคะแต่ในโครงการในพื้นที่ป่าไม้เนี่ยเรายังเป็นแหล่งสำคัญสำหรับพัทลุงเราเนี่ย เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือเชิงนิเวศที่เราเรียกกันแล้วแต่ใครจะสับ <laughs> เรียกว่าสถาบันไหนก็แล้วแต่ก็อาจจะมีเชิงอนุรักษ์เชิงนิเวศเชิงธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองพัทลุงว่าพัทลุงเรามีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอยู่2ประเภทคือทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นของเราทางเชิงธรรมชาติเนี่ยเรามีน้ำตก มีภูเขาสวยๆหมอกคลุมตอนเช้าๆเนี่ยอย่างที่เขาบรรทัด แล้วก็อย่างที่เขาปูเขาย่า แต่เราก็จะมีแหล่งที่ธรรมชาติในเชิงที่คนอื่นไม่มีคือเชิงทะเลสาบที่เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่กว้างใหญ่ที่สุดในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหลวงและทะเลน้อยอันนี้ก็อยู่ในความดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
เราก็สนับสนุนเรื่องของอาชีพทำกินรักษาระบบนิเวศให้ที่นี่ยังคงสมบูรณ์และก็ให้สวยงามเพื่อให้พี่น้องประชาชนในเรื่องของเรียกห่วงโซ่การท่องเที่ยวเนี่ยที่มีอาชีพเกี่ยวกับการบริการการท่องเที่ยวทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะร้านอาหารที่พักการบริการรถราม้าช้างเรื่องของเรือท่องเที่ยวเนี่ยเรือท่องเที่ยวรถท่องเที่ยวเนี่ย ไกด์มัคคุเทศก์น้อยมัคคุเทศก์ผู้ใหญ่เนี่ยสามารถมีอาชีพทำกินในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติได้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจัดการช่วยให้พี่น้องประชาชนเราสามารถมีอาชีพทำกินในพื้นที่ป่าของเราได้แต่ที่สำคัญคือ ต้องใช้อย่างยั่งยืนนะคะไม่ใช่พาคนเข้ามาบุกรุกเหยียบย่ำทำลายจนกระทั่ง มันหมดค่าของความงดงามความสมบูรณ์ไปถ้าเราไม่ควบคุมไม่จัดการเนี่ยการเข้าไปบุกรุกดูจนกระทั่งสัตว์ป่าสงวนสูญหายไปจากโลกเพราะตอนนี้ใกล้จะสูญหายไปจากโลกหลายชนิดแล้วเหมือนกันอย่างเช่นสมเสร็จก็ตามเก้งหม้อก็ตามแล้วก็พวก เสือลายเมฆเสือดาวเสือลายเมฆเนี่ยนะคะซึ่งมันเป็นสัตว์ป่าสงวนที่ใกล้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยและจากโลกซึ่งมันมีอยู่ที่พัทลุงและกำลังจะหมดไปจากโลกเพราะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ ทางเราต้องระวังเรื่องของการที่เข้าไปท่องเที่ยวกันแล้วทำให้สัตว์ป่าสูญพันธุ์นกว่านกแว่นเนี่ยที่มีที่พัทลุงกับที่โตนงาช้างเนี่ยกำลังแทบจะหาไม่เจอแล้ว แต่ว่านี่คือสิ่งที่เราดูแลกำกับเพื่อให้มันคงอยู่แล้วก็มีสิ่งมีค่าที่เราจะไปอ้างถึงว่าเรามีของงามของดีอยู่ในเมืองพัทลุงเช่นนี้เช่นนั้นแต่ถ้ามีแต่ชื่อมันก็เสียหายนะคะว่าหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นหน้าที่ที่เราดูแลอยู่ค่ะ
ครับแล้วมีเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่มีกิจกรรมหรือว่ามาตรการอะไรยังไงบ้างครับในการจัดกิจกรรมพื้นที่เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ
ค่ะก็สอดรับกับหัวข้อที่เรามาพูดกันนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมถามว่าไปเพิ่มทำไมเพิ่มพื้นที่สีเขียว วันนี้เนี่ยเรื่องของกระบวนการลดโลกร้อนเรื่องของการจัดการเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกิจกรรมหนึ่ง ที่จะต้องทำแล้วเราทำได้ และโอกาสที่จะทำมาทั้งเรื่องของเงินจากพื้นที่ที่จะสามารถทำให้พื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นแหล่งที่ทำให้เราเพิ่มความสบายตาสบายใจแล้วก็การท่องเที่ยวเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนสืบเนื่องต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ที่สำคัญคือไอ้ตัวพื้นที่สีเขียวคือการปลูกต้นไม้รักษาต้นไม้รักษาป่าไม้เนี่ย ปลูกต้นไม้เนี่ยเราเป็นตัวที่จะสามารถ ต้นไม้ตัวดูดซับคาร์บอน เป็นตัวเขาเนี่ยที่มีกิ่งก้านใบนั้นนะคือคาร์บอน ต้นไม้จะดูดซับคาร์บอนในบรรยากาศเข้ามาเพื่อสร้างการเจริญเติบโตของตนเอง แล้วเขาก็ไอ้ตัวคาร์บอนเนี่ยมันตัวทำลายโลกตัวทำลายมนุษย์ คาร์บอนเนี่ยขึ้นไปห่อหุ้มโลก คาร์บอนที่เราปลดปล่อยจากทุกกิจกรรมทุกการผลิต ทุกกิจกรรมของเราเนี่ยเราบอกว่าเราอาบน้ำเราไม่เกี่ยวข้องกับการปล่อยคาร์บอนอะไรเกี่ยวค่ะการที่เขาผลิตสบู่การที่เขา เปิดไฟฟ้าเพื่อปั่นเครื่องจักรใดๆเนี่ย ล้วนแล้วแต่เอาน้ำมันฟอสซิลเอาพลังงานเอาวัตถุดิบจากฟอสซิลก็คือพวกน้ำมันดิบน้ำมันที่กลั่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเอามาผลิตเป็นไฟฟ้าแล้วก็มาปั่นเป็นเครื่องจักรเครื่องกลที่หรือแม้แต่เราเปิดไฟฟ้าเพื่อที่จะเข้าใช้ชีวิตเนี่ยแล้วก็หรือในการเปิดฝักบัวหรือเกิดเปิดแอร์เปิดอะไรเนี่ยล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดคาร์บอน
อืมครับ
ก๊าซคาร์บอนก็จะขึ้นไปปล่อยขึ้นไปเนี่ยมันจะไปสะสมอยู่บนชั้นบรรยากาศ มันเหมือนกับไปเป็นผ้าห่มหรือไปเป็นพลาสติกที่คลุมโลกเราอยู่ มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย แต่ตัวที่มันจะดูดกลับมาใช้ก็คือต้นไม้ อันนี้คือเรื่องของการเรื่องของโลกร้อนเรื่องคงต้องขอโอกาสมาได้ขอความกรุณามาคุยให้พี่น้องประชาชนทราบในโอกาสหน้าเพราะมันเรื่องที่ต้องอธิบายใช้เวลาเยอะแต่ทีนี้ว่าถามว่าเราปลูกต้นไม้พื้นที่สีเขียวเนี่ย
ได้ ได้ครับ
เราเนี่ยจะได้ทั้งเนื้อไม้ในการขาย
อืม
ประเทศไทยนี่ ที่ใช้ในการก่อสร้างเราซื้อนะคะที่เราใช้ในการก่อสร้างเราบอกไม้แตงมาเลไม้มาเลอะไรเนี่ย เราซื้อทั้งนั้นไม้ในประเทศเราขายเกือบหมดแล้วไม้มีค่านะไม้ป่าเศรษฐกิจที่ใช้ในการก่อสร้างของเราเองก็คงจะมีแต่ไม้ทางไม้เทียมไม้หลุมพอซึ่งก็มีปรับปลายแต่ไม้ส่วนใหญ่ที่ในการก่อสร้างเราต้องไปซื้อจากโรงไม้ โรงค้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจากเมืองนอกจากต่างประเทศแต่ถ้าเราหากเราปลูกต้นไม้เหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถขายได้
อืม
อย่างไม้กรณีไม้ของเช่นไม้มะฮอกกานีไม้ หลุมพอไม้ อย่างเรื่องตำเสาเนี่ยไม้มงคล ไม
พอ้
กันเกลาเนี่ย
ก็มันจะต่อเนื่องกับที่รัฐบาลได้ปลดล็อกพรบป่าไม้ ให้ประชาชนได้ปลูกไม้ห่วงห้าม
ค่ะ ปลูกในที่ดินแล้วก็ตัดได้ใช่ค่ะอันนี้รัฐบาลได้ปลดล็อกไปแล้วสามารถท่านปลูกในที่ดินของท่านปลูกได้เลยเมื่อก่อนจะต้องไปขออนุญาตกันเรื่องเยอะแต่ตอนนี้ท่านปลูกท่านก็ตัดได้ในที่ดินของท่านปลูกใช้ตรงนั้นท่านก็ปลูกตัดได้เลยแล้วก็ทำเรื่องซื้อขายแต่ว่าก็ต้องมาให้
อืมครับ ขออนุญาตก่อนไหม
ก็ต้องถ้าเกิดท่านจะขนย้ายท่านมาขออนุญาตมาขอหลักฐานว่าเป็นไม้ในที่ดินของท่านเอาหลักฐานมาบอกว่านี่ต้นไม้เป็นไม้ในที่ดินไม่ใช่ไปลักมาจากป่าก็ท่านก็ตัดได้ หรือจะซื้อขายกับโรงไม้โรงเลื่อยได้ค่ะอันนี้ก็มีหลักฐานนิดนึงเพราะว่าเราก็ยังพอมีไม้ในป่าธรรมชาติอยู่บ้างซึ่งเราก็ต้องควบคุมป้องกันนะคะกระบวนการที่จะขออนุญาตเพื่อที่จะพิสูจน์หลักฐานว่าไม้เหล่านี้ท่านปลูกเอง แล้ววันนี้เนี่ยในท่านทำเฟอร์นิเจอร์ที่จากไม้ยางพาราเนี่ยขายได้นะคะ โดยการที่เราก็ต้องมารับรองว่า ไม้เหล่านี้ที่ท่านเข้าสู่โรงงานเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยมาจากป่าปลูกหรือมาจากพื้นที่ปลูกของท่านท่านปลูกไม้ขึ้นมาเป็นไม้ยางพาราหรือไม้พวกอย่างที่ท่านกล่าวไปไม่ว่าจะเป็นตำเสาไม่ว่าจะเป็นไม้เทียมไม้ทางไม้ พวกหลุมพอกันเกลาอะไรเหล่านี้ท่านสามารถปลูกได้แล้วก็ขายได้แล้วก็ผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ส่งออกได้เพราะวันนี้ถ้าขายแต่วัตถุดิบมันก็ได้เงินนิดเดียวแต่ถ้าสามารถแปลงเป็นเฟอร์นิเจอร์ ต่างๆ ท่านก็จะได้เงินมากขึ้นในเรื่องของการบริการเรื่องของการผลิตที่มีกระบวนการเพิ่มมากขึ้นก็ได้เงินมากขึ้นค่ะอันนั้นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากป่าไม้ที่ท่านที่อยากที่เราส่งเสริมอยู่ให้ท่านปลูกป่าปลูกไม้สีปลูกพืชสีเขียวเนี่ยให้เกิดความเขียวแล้วเกิดดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์คือเราไม่ได้หวังแค่ไม้ที่เนื้อไม้เป็นไม้เศรษฐกิจอย่างเดียวนะคะตอนนี้ณปัจจุบันนี้ เรา เป็นประเทศที่ ได้รับผลกระทบจากโลกร้อนจากประเทศอุตสาหกรรมเขาปล่อย ไอ้ตัวแก๊สเรือนกระจก
อืม
คือแก๊สเรือนกระจกนี่คือแก๊สที่ทำให้เกิดกระจกครอบโลกเนี่ยทำให้โลกร้อนแล้วก็เกิดภาวะโลกรวนที่เกิดแผ่นดินไหว เกิดน้ำท่วมใหญ่เกิดฤดูการเปลี่ยนแปลงที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมเนี่ยอยู่ดีเคยท่วมก็ไม่เคยแล้งก็มาท่วมหรืออยู่ดีปกติฤดูฝนก็มาแล้งอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยภาวะโลกรวนเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่โลกร้อนทีนี้
เป็นเพราะน้ำมือมนุษย์ทั้งหมดเลยใช่ไหม ส่วนมาก
คือ วันนี้กล่าวได้ว่าเป็นฝีมือมนุษย์จาก การปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมา แต่ สามารถถามว่าดิฉันกล่าวว่าต้นไม้หรือพื้นที่สีเขียวนั้นเกี่ยวอะไร ก็คือต้นไม้ของเราเนี่ยสามารถดูดซับเอาคาร์บอนที่เป็นตัวที่ไปครอบชั้นบรรยากาศของโลกหรือเป็นตัวไปหุ้มโลกไว้เนี่ยมันจะไปดูดซับเอากลับคืนมาไว้ในเป็นกิ่งก้านใบต้นไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราส่งเสริมให้ปลูกต้นไม้นอกจากท่านจะได้ขายเนื้อไม้แล้วเนี่ย เรากำลังที่จะส่งเสริมจะให้ความรู้กับท่านในการที่จะซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่เกิดจากการดูดซับของต้นไม้ในออกมาเป็นลำต้นเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นใบเนี่ยเราจะคำนวณคาร์บอนเครดิตเพื่อซื้อขายให้กับประเทศที่เป็นประเทศอุตสาหกรรมแล้วเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้เขาปล่อยเขาขายเรื่องของเครื่องจักรเครื่องกลยนต์กลไก สร้างโรงงานถลุงเหล็กมันต้องใช้น้ำมันเยอะต้องใช้เครื่องจักรกลจำนวนมากแต่ล้วนแล้วทุกการผลิตพวกนั้นน่ะปล่อยก๊าซเรือนกระจกรุนแรงทำให้โลกร้อนหนักมาก ทีนี้วันนี้เขามีเขาเรียกว่า สมาพันธ์เรื่องของการอนุรักษ์โลกเนี่ยค่ะเขาก็วันนี้เขาอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิร้อนขึ้นจากปัจจุบันเนี่ยไปอีกแค่ 1.5 2 องศาเนี่ย โลกเราจะเสียชีวิตกันหมดว่างั้นเถอะ
อืม
เพราะว่าโลกจะอยู่ไม่ได้น้ำทะเลไอ้น้ำไอ้ขั้วโลกตอนเนี้ย
น้ำแข็งขั้วโลก
น้ำแข็งขั้วโลกก็ละลายลงมาท่วมตอนนี้ท่วมขึ้นมาจากปี 70 ที่ก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยขึ้นมาแล้วประมาณ 20 เซนนะคะถ้าเขาใครมีที่ดินอยู่ชายทะเลเนี่ย วันนี้ชายทะเลเราหายขึ้นไป ขึ้นกลายเป็นน้ำท่วมเลยแล้วเนี่ย20 เซนเพราะน้ำแข็งจากขั้วโลกละลายไหลลงมามาลดีฟเนี่ยเขาบอกว่าจะถ้าเราไม่ช่วยกันยับยั้งเนี่ยมาลดีฟจะหายไปทั้งเกาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วประเทศที่อยู่ชายทะเลมีเกาะแก่งชายทะเลอย่างเราเนี่ยได้รับผลกระทบหนักมาก เพราะฉะนั้นพวกที่ประเทศอุตสาหกรรมเขาจะต้องมาซื้อเขาลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ต้องมาซื้อคาร์บอนเครดิตจากเราคือการที่เราปลูกต้นไม้แล้วก็ดูดซับเอาคาร์บอนมาไว้ในต้นไม้เพราะเราก็จะขายคาร์บอนเครดิตได้อันนี้เป็นอย่างหนึ่ง
คาร์บอน พูดถึงคาร์บอนเครดิตนิดหนึ่งคืออะไรครับหัวหน้าครับ
คาร์บอนเครดิตก็คือ จำนวน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปลดปล่อยออกจากกระบวนการผลิตอุตสาหกรรม อันนี้ก็คือ แล้วเสร็จแล้วเราจะคำนวณกันมาเป็นตันนะคะตันคาร์บอนเนี่ยออกมาแล้วก็ จำนวนที่เราสามารถที่จะลดคาร์บอนเครดิตได้อย่างไรเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็เป็นเงินได้กับกระบวนจำนวนที่เราสามารถดูดซับกลับมาไว้ในของต้นไม้ ก็สามารถคำนวณได้จากการปริมาตรที่เราวัดจากความโตของต้นไม้ซึ่งเป็นสูตรที่นี้จะถือโอกาสมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังเพื่อที่จะอีกหน่อยเราจะมีการประกาศเพื่อให้พี่น้องประชาชนมาลงทะเบียนเพื่อที่จะได้รับ ค่าใช้ค่ารายได้จากการที่ขายคาร์บอนเครดิต
คือสามารถสร้างมูลค่ากับตัวเราได้
ใช่นอกจากการขายเนื้อไม้แล้ว
อืม
เรายังจะขายเรามองไม่เห็นเนี่ยมันอากาศอย่างเงี้ย
อืมครับ
เรามองไม่เห็นอาจจะต้นไม้เราโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย นี่แหละค่ะไอการที่ต้นไม้เราโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยเราดูดซับเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาไอประเทศที่ปล่อยมันปล่อยมาจากสมมติสหรัฐอเมริกาจากจีนประเทศที่ปล่อยมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาจากอันดับ2ก็คือจีนอันดับ3คือรัสเซียเยอรมันอังกฤษญี่ปุ่นพวกผลิตเครื่องจักรกลกลไกใหญ่ๆเนี่ยล้วนแล้วแต่ปล่อยก๊าซโลกร้อนทั้งหลายทั้งปวงปล่อยหนักมาก แต่ประเทศที่ดูดซับได้คือประเทศที่ปลูกต้นไม้ได้และโตได้เร็วก็คือประเทศในเขตเขาเรียกศูนย์สูตรเราเนี่ยอยู่ศูนย์สูตรประเทศที่อยู่ในเขาเรียกว่าเขต tropical zone หรือเขตร้อนเนี่ย เราต้นไม้โตเร็วเราก็จะดูดซับเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาจากชั้นบรรยากาศเพราะนั้นเขาปล่อยเขาต้องรักษาโลกเพราะถ้าไม่รักโลกเนี่ยเราจะตายไปด้วยกัน เขาก็ต้องมาซื้อคาร์บอนเครดิตจากเรา เราก็ขายนะคะโดยการปลูกต้นไม้ดูดเอาชั้นบรรยากาศดูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศลงมาในต้นไม้แล้วเขาก็ อันนี้เขาต้องแชร์ต่อโลกเขาต้องช่วยกันรักษาโลกว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
นะ
ซึ่งเป็นรายละเอียด ซึ่งตอนนี้เราก็จะคำนวณในพัทลุงเราก็จะคำนวณว่า พัทลุงเองเนี่ย เป็นโครงการของรัฐบาลสืบเนื่องเอานี้ต้องเล่านิดนึง มาถึงตรงนี้แล้วก็เลยจะเล่าเลย จากเรื่องของการที่โลกร้อนและโลกรวนเนี่ย เขาก็มีการประชุมประเทศทุกประเทศในโลกนี้เขาเรียกว่าเป็นประชุม COP นะคะเป็นไอ้ Conference of the Party ทุกประเทศที่เป็นสมาชิกในโลกนี้ที่เขาขึ้นทะเบียนว่าเป็นประเทศประเทศเนี่ยต้องมาประชุมกันว่าวันนี้เรามีภาวะวิกฤตที่เราจะมาอยู่กันไม่ได้แล้วในโลกเพราะว่าโลกมันร้อนขึ้นกระทบทุกคนแหละค่ะในอนาคตถ้าปล่อยให้โลกร้อนขึ้นร้อนขึ้นต้องมาช่วยกันแก้ไข ทีนี้ในข่าวประชุมครั้งที่26ประชุม COP 26เนี่ยปีที่ผ่านมาปี 64ท่านนายกรัฐมนตรีของเราท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเป็นการประชุมระดับผู้นำเลยนะคะผู้นำต้องมาด้วยตนเองคือทุกๆ5ปีเนี่ยเขาจะมาติดตามว่าแต่ละประเทศทำอะไรเนี่ยแล้วต้องมาสัญญาว่าจะทำอะไรและครั้งที่26เนี่ยภาวะวิกฤตโลกมันเกิดหนักมากเขาก็เลยให้ทุกประเทศเนี่ยผู้นำไปสัญญาว่าจะทำอะไรท่านนายกของเราก็ไปสัญญาว่า เราจะลดโลกร้อนด้วยการลดแก๊สเรือนกระจก
ครับ
ทั้งหมดทุกตัวนะคะมันไม่ใช่แค่คาร์บอนไดออกไซด์ตัวเดียวแล้วค่ะ มีเทนและไนตรัสออกไซด์ที่เกิดจากการหมักน้ำในการทำนาเกิดจากการปศุสัตว์ของเราที่กองมูลปศุสัตว์หมักหมมที่ในกองมูลที่ถ่ายออกมาแล้วก็ในกระเพาะสัตว์เองก็ตามเรื่องของ ไอ้ CF ไอ้ตัวเรียกว่า CFC สารที่ผลิตโฟมเฟิร์มพวกนี้ค่ะเป็นตัวร้ายมากคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยตัวมีเทนตัวไซตรัสเนี่ย มีเทนนี่แรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์30เท่าไนตรัสนี่แรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์300เท่า ไอ้ตัว CFC นี่หมื่นเท่า คือผลิตจากไอ้พวกโฟมพวกก๊าซไอ้พวกของเหลวในตู้เย็นเนี่ยพวกเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้โลกร้อนหนักมากเราจะลดอย่างไรอะไรเงี้ย
นะ นะก็
เราก็ไปสัญญาเอาไว้ค่ะท่านนายกก็ไปสัญญาว่าเราจะลดโลกร้อนด้วยวิธีต่างๆเหล่านี้
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้ถามว่าแล้วเราเองเนี่ย แล้วเรารู้ได้ไงว่าเราลดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องมีการคำนวณ ว่าประเทศไทยเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่แล้วจะลดเท่าไหร่ ซึ่งเรามีสัญญาเขาแล้วว่าปี อีกประมาณ7ปีข้างหน้าเราจะลดลง 40% และอีก25ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะ การปลดปล่อยของประเทศไทยกับการที่จะดูดซับกลับเนี่ยจะเท่ากัน balance แล้วอีกประมาณสัก40ประมาณ49 48ปีข้างหน้าเราจะ
ครับ
ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศสำหรับประเทศไทยนี่เราไปสัญญาอย่างนี้ท่านนายกไปสัญญาเมื่อปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้คือเรื่องราวของการที่เรื่องของก๊าซเรือนกระจก
นะ ครับ นะข้อมูลเพิ่มเติมครับหัวหน้าเดี๋ยวเราจะได้ติดตามเพราะว่าเรามีช่วงเวลาของ หน่วยงานที่จะมาร่วมจัดรายการกับสวท.พัทลุงนะครับกับรายการทสจ.พัทลุงพบประชาชนทุกวันพฤหัสบดีนะเวลา 15:10 น.ถึง 16 น.แต่ว่าเวลานี้ครับหัวหน้าครับเวลาหมดแล้วเดี๋ยวข่าวต้นชั่วโมงจะมาแล้วนะขอบคุณท่านผอ.
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพัทลุงนะครับที่มาให้ความรู้เบื้องต้นในการกระตุ้นเตือนว่าสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อชีวิตเรามากนะถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีชีวิตคุณภาพชีวิตของเราก็จะแย่ไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ขออนุญาตย้ำกับคุณกันตพลอีกนิดหนึ่งค่ะแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวพัทลุง เพราะโลกใบนี้มีเพียงใบเดียว เราไม่สามารถจะย้ายโลกได้แล้วเราก็รักแผ่นดินพัทลุงของเราก็จงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนรักทรัพยากรธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมของบ้านเมืองเราเถอะค่ะเราอยู่ในที่โอกาสอันดีแล้วจงรักษาสิ่งของดีของเราไว้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับหมดเวลาแล้วครับท่านฟังครับนะ